นี่ครับพี่น้องครับ ซัมเมอร์นะครับ น้ำเข้านะครับ เฮ็ดให้ลูกปืนแตกครับ อาจจะเข้าซีลนะครับ หรือว่าซัมเมอร์รั่วนะครับ นะครับ บอดี้พวกนี้น่าจะผุนะครับ เดี๋ยวผมไล่หาเบิ่งนะครับ ว่ามีฮอยผุฮอยหยังบ่นะครับ เพราะคันลักษณะนี้นะครับ น่าจะผุ แล้วก็น้ำเข้าได้นะครับ โอ้ นี่ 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 นี่ครับ นี่ครับ รั่วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แตกนะครับ มีฮอยน้ำไหลออกมาครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ น้ำเข้าครับ ตายอันแซนครับผม